เทคนิคออมเงินให้ได้ล้านเร็วขึ้น เร็วขึ้น 1. ตั้งเป้าหมายชัดเจน กำหนดว่าอยากมีเงินล้านภายในกี่ปี คำนวณว่าในแต่ละเดือนต้องออมเท่าไหร่ 2. แบ่งเงินออกเป็นส่วน ใช้กฎ 50/30/20 50% ค่าใช้จ่ายจำเป็น 30% สิ่งที่อยากได้ 20% ออมและลงทุน 3. ออมก่อนใช้ โอนเงินออมทันทีหลังได้เงินเดือน เช่น โอน 20% ไปบัญชีออมทรัพย์ที่ถอนไม่ง่าย 4. ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ตัดค่ากาแฟแพง ค่าอาหารหรู หรือของฟุ่มเฟือย เน้นใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น 5. ลงทุนเพิ่มดอกผล ฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ลงทุนในกองทุนรวม หุ้นพันธบัตร ศึกษาความเสี่ยงก่อน ตัวอย่างลงทุนในกองทุนรวมที่ผลตอบแทนเฉลี่ย 8% ต่อปี ออมเดือนละ 6,000 บาท มีเงินล้านใน 10 ปี 6. หาช่องทางรายได้เสริม ทำงานพิเศษ ขายของออนไลน์ สร้างธุรกิจเล็กๆ 7. ใช้กฎ 72 วางแผนเพิ่มเงิน กฎ 72 คำนวณระยะเวลาที่เงินจะเพิ่มเป็น 2 เท่า 8. สร้างวินัยในการออม ตั้งเตือนในมือถือให้โอนออมทุกเดือน ใช้แอปการเงินช่วยจัดการรายจ่าย 9. หลีกเลี่ยงหนี้สินไม่จำเป็น อย่าสร้างหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อดอกเบี้ยสูง ใช้เงินสดมากกว่าบัตร 10. ตรวจสอบความก้าวหน้า ทบทวนเป้าหมายทุก 3-6 เดือน ปรับแผนให้เหมาะสมตามสถานการณ์ สรุป ออมเงินให้ได้ล้านต้องมีวินัย ความต่อเนื่อง และการจัดการที่ดี ไม่ยอมแพ้ต่อความเหนื่อยแล้วความสำเร็จจะตามมา